พี่หนูอายมากเลยวันก่อนอ่ะเพื่อนมันเห็นรังแคบนหัวแล้วมันก็ทักว่าหิมะตกอ่ะแบบพี่ดูดิมันน่าอายมากเลยนะ
รู้จักรังแคกันไหมคะ รังแคคืออะไรเรามาดูกันค่ะ รังแคนะคะ คืออาการที่หนังศีรษะลอกออกเป็นแผ่นๆหรือเกล็ดเล็กๆนั่นเองค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ ใครๆก็สามารถเป็นได้ค่ะ สาเหตุของการเป็นรังแคนะคะ มีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันค่ะหนึ่งเลยนะคะ เป็นการผลัดเซลล์ผิวที่เร็วเกินไปค่ะทำให้เซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว หลุดลอกออกมาเป็นเกล็ดขาวๆนั่นเองค่ะ2นะคะ เป็นการติดเชื้อมาลาซีเซียค่ะทำให้เกิดอาการอักเสบร่วมด้วยนั่นเอง3นะคะ เป็นหนังศีรษะแห้งค่ะ4ค่ะ เป็นโรคผิวหนังนะคะ เช่นโรคสะเก็ดเงินค่ะ และ5นะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมกับหนังศีรษะของตัวเองค่ะ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองได้นั่นเองค่ะ
แล้วอาการของหนูนี่เข้าข่ายรังแคไหมคะ
และเรามาดูอาการกันค่ะว่าอาการของรังแคมีอะไรกันบ้างนะคะ1เลยนะคะ จะมีขุยขาวๆเป็นเกล็ดเล็กๆค่ะ บนหนังศีรษะของเรานั่นเอง2จะเป็นอาการที่คันหนังศีรษะค่ะ3หนังศีรษะแห้งหรือมันผิดปกติค่ะ4หนังศีรษะแดงหรือระคายเคือง และ5มีกลิ่นไม่พึงประสงค์จากหนังศีรษะของเรานั่นเองค่ะ
แล้วหนูจะรักษารังแคด้วยวิธีไหนได้บ้างคะ
เรามาดูวิธีการรักษารังแคกันนะคะทำได้ไม่ยากเลยค่ะ1เลยนะคะ เลือกใช้แชมพูที่กำจัดรังแคค่ะ2สระผมวันเว้นวัน 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เพื่อขจัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว ลดความมันบนหนังศีรษะของเรานั่นเองค่ะ3หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วระคายเคืองค่ะ และ4นะคะ หากมีอาการรังแครุนแรงหรือเรื้อรัง ให้รีบมาพบแพทย์นะคะ เพราะอาจจะมีสาเหตุอื่นแอบแฝงอยู่ค่ะ เช่นเชื้อราหรือโรคผิวหนังอื่นๆนั่นเองค่ะ รังแคไม่ได้แค่ทำลายความมั่นใจนะคะ แต่ยังสร้างความรำคาญใจในทุกๆวัน หากคุณกำลังเจอปัญหารังแคเรื้อรัง คัน ไม่หายสักที ให้พบคุณหมอที่ InTouch Medicare ช่วยดูแลและรักษาได้อย่างตรงจุดนะคะ หากสนใจเข้ารับบริการสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม InTouch Medicare นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ